สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมารีวิวรหัส Free Fire อีกแล้วนะคะ จะบอกว่า ID นี้มีเจ้าของแล้วนะคะ แต่ว่าแอดเห็นว่า ID เนี้ยทั้งคุ้มแล้วก็ตึงมากก็เลยอยากมารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะ ของใน ID จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดกันก่อนนะคะ ว่าชุดอะมีอะไรบ้าง หัวหลักๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งหัวจิ้งจอกแดงสกายเมกตายอีโวนะคะ หัวจันทราแล้วก็หัวหมวยขาวก็มีนะทุกคนหัวหลักๆ คือเยอะมาก หน้ากากหลักๆ ก็จะมีทั้งหน้ากากไฟแว่นหัวใจ หน้ากากขาวไฟอันใหม่นะคะ มีแว่นอายุโอเคด้วยนะ ในส่วนของเสื้อก็จะมีตั้ง 975 เลยนะคะ ให้เลือกกันฉ่ำให้ตาแฉะไปเลยนะคะ มีทั้งสักทองชุด EVO เยอะมากแล้วก็ชุดลีกนะคะ มีชุดบอลไฟด้วยนะ แล้วก็มีไซเบอร์ แล้วก็มีชุดต่ายอีโวอันนี้ด้วยนะ มีชุดที่ collab กับผาพิภพไททันด้วยนะคะ แล้วก็มีชุด rank เก่าๆ พวกสายไฮไลท์ก็มีนะ กางเกงก็เยอะไม่แพ้เสื้อเลยนะคะ กางเกงหลักๆ เยอะมาก แถมยังมีกางเกงที่มาจากขั้นเก่าที่แลไปแล้วนะ ในส่วนของท่าทางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีทั้งท่าทางของปืนอัพเวล7นะคะ ท่าทางที่เอาไว้เต้นดูโอกับเพื่อนก็มีนะคะ แล้วก็มีท่าเปิดตัวเนี่ย 17 ท่าเลยนะทุกคนย้ำว่า 17 ท่านะคะ เยอะมาก แล้วก็ยังมีท่าแปลงร่างอีก 4 ท่านะคะ ในส่วนของชุดผู้ชายก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือไม่ได้แบบว่ากากหรือว่าไก่เลยนะคะ มีเล่นเยอะมากเหมือนกันกับชุดผู้หญิงนะคะ มีทั้งสายไฮไลท์ มีทั้งชุดขั้นเก่านะคะ มีทั้งแรงเก่าด้วย แล้วก็มีพวกกางเกงหลักๆเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวแอดจะพาไปดู skin ปืนกันบ้างดีกว่านะคะเผื่อมีคนสงสัยว่าชุดตึงขนาดนี้แล้ว skin ปืนจะตึงขนาดไหนก็ตามนี้เลยนะคะเยอะมาก มีทั้งปืนอัพเวล มีทั้งปืนอีโวแล้วก็ยังมี skin ปืนหลักอื่นๆอีกนะคะ ให้เล่นเนี่ยฉ่ำเวอร์ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรหัส Free Fire ของเพจเจ้าวอลแวร์นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจเจ้าวอลแวร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ ส่วนใครสนใจซื้อขาย ID ก็อย่าลืมนึกถึงเพจเจ้าวอลแวร์นะคะ วันนี้แอดมินขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย